การขับรถ เรื่อง การขับขี่อย่างถูกวิธี เกียร์ธรรมดา EP สี่ร้อยสี่สิบสอง ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ การขับขี่อย่างถูกวิธี ถ้าเกียร์เปลี่ยนขึ้นลงซ้ำๆบ่อยครั้งระหว่างเกียร์สามหรือโอเวอร์ไดรฟ์ขณะขับรถขึ้นเขาที่ไม่ชันมากนัก ควรเลื่อนเกียร์ไปที่ตำแหน่งสาม ต้องแน่ใจว่าได้เลื่อนคันเกียร์ไปที่ตำแหน่ง D หลังจากนั้นทันที คำเตือนขณะจอดรถโดยยังไม่ดับเครื่องยนต์ให้เหยียบเบรกไว้เสมอเพื่อป้องกันรถเลื่อน ข้อควรระวังให้เหยียบเบรกหรือดึงเบรกมือขึ้นค้างไว้บนทางลาดชันเสมอ อย่าจอดรถบนทางลาดชันโดยใช้วิธีการเหยียบแป้นคันเร่งเพราะจะทำให้เกียร์ร้อนจัดจนเกินไป ถ้าท่านไม่สามารถเลื่อนคันเกียร์ออกจากตำแหน่ง P ได้ ถ้าท่านไม่สามารถเลื่อนคันเกียร์ออกจากตำแหน่ง P ได้ แม้ว่าจะเหยียบเบรกหรือแล้วก็ตามให้กดปุ่มชิฟต์ล็อก ดูคำแนะนำ เกียร์ธรรมดา ผังการเลื่อนเปลี่ยนเกียร์ดังภาพด้านบน การเข้าเกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์ให้เหยียบคลัตช์ลงสุดแล้วค่อยๆ ปล่อยคลัตช์ช้าๆ อย่าวางเท้าบนแป้นคลัตช์ขณะขับขี่เพราะอาจทำให้คลัตช์สึกได้ เพราะใช้วิธีอย่าใช้วิธีเลี้ยงคลัตช์ขณะหยุดรถบนที่ลาดเอียงควรใช้เบรกมือแทน การเลื่อนเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงเร็วหรือช้าเกินไปจะเป็นการฉุดลากเกียร์และอาจทำให้เครื่องยนต์กระตุกได้ การเร่งความเร็วรอบเครื่องยนต์จนถึงความเร็วรอบสูงสุดในแต่ละเกียร์เป็นประจำ จะทำให้เครื่องยนต์สึกหรอมากและสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง